Got your trail.
เฮ้ยมีคนเข้าหลังมีคนเข้าหลังมา หลังเนี้ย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 
ผมพี่ก็คิวสาม
Zombie Apocalypse.
Healer down.
เฮ้ย
Spike carrier is killed.
แม่งก็
Spike down A.
ไม่ย่อ ไม่ต้องมาย่อเลย
ดักเอ
One enemy remaining.
ระวังข้างระวังข้าง
Stay down. Got your trail.
เฮ้ยมีคนเข้าหลังมีคนเข้าหลังมา หลังเนี้ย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 
ผมพี่ก็คิวสาม เดี๋ยวมันโลเผื่อ ไม่โลแล้ว
Spike down A. One enemy.
เข้าแล้ว
มันเซตสโมกหลอกเหรอ
อยู่ในไซส์กันกี่ตัวน่ะ
Spike planted.
เฮ้ยช่วยหน่อยให้ฮิวเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ-74 -74เฮ้ยเฮียเห็นได้ไงวะ
ในสโมกอ่ะไอ้ปีนิงอ่ะตาย
ไม่แล้วอะไรคือมะขามสโมกแม่งยิง
ไม่มันไปออกกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ตรงตอกอ่ะ
One enemy remaining.
เก็บสี่ครับ
ขวา
ขวา
ได้
ตกใจ
เดี๋ยวพี่แฟดไปก่อนโนโนโนขวางได้เลย
ไม่หนูไม่ได้เรียกน้องอย่างนั้น
ตลาด
เฮ้ย
เอาอ่ะมา
สวยเนี่ยไวเปอร์
One enemy remaining.
ให้ผมหรอ ออฟได้ได้ออฟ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 
เล็งตัวเจ็บ
ค่ะพอดีที่ได้ไปเก็บออฟ
เออ
เฮ้ยมีลูกซองว่ะค่อยๆเล่นนะ
เอ้า
เฮ้ย ฮะ อะไรวะนะ ไป
ประตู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 
อู้เรือละดึง
เฮ้ย
ตายแล้ว บ๊ายบาย
One enemy remaining.
แตกไปดิมึงอ่ะโอ้ ทำไมจอเขายังเห็นว่าวอไม่แตกคืออะไรก่อน
โอ้ย
One enemy remaining. Long.
You fought well.
อาราบอดัง
อากาศ
One enemy remaining. Flawless.
Unscathed. I'm delighted.
Joke's over! You're dead!
Satisfying. One down.
หลังมา
One enemy remaining.
Attack.
He's low.
You were a boulder. I am a mountain. Your duty is not over.
เอา
Spike down A.
เอาฮะโดนหัวได้ไงวะ
A. One enemy remaining.
Last enemy out.
มาทำไมใครให้นะ
กลางกาดได้
อาห้าโยรู้คุง
Spike down B.
ทัน
เชยเล็ง
Last player standing.
เอ้าชิบหายละ
บินมาเก็บเดี๋ยว
เจ็ด114
หมอ101
140 140 140หมอ140
One enemy remaining.
เฮ้ยสุดท้ายไปเลยวัดเลย ใจเออ
เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
เกินไปป่ะ
Omen kill.
ขอเอ็ดได้ปะ
โอ้ยเจ็บมากอ่ะสกาย116อ่ะ
One enemy remaining.
เอ็ดเอ็ดเอ็ด